สวัสดีจ้ามื้อนี้ทางฟาร์มเฮาจะจะพาพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรจ้ะมาลงลูกพันธุ์กุ้งลูกพันธุ์ปลานะคะ ที่อำเภอพระทองคำจังหวัดโคราชจ้า โดยคุณพี่นะคะก็สั่งลูกพันธุ์ปลาลูกพันธุ์กุ้งนะคะ มาเลี้ยงในคลองไส้ไก่จ้า กุ้งก้ามกรามไซส์นี้นะคะไปเลี้ยงต่ออยู่ที่ สอง เดือนครึ่งถึง สาม เดือนนะคะ เริ่มสามารถจับกินได้จ้า โดยคุณพี่นะคะก็สั่งมาอยู่ที่ สี่พัน ชีวิตนะคะ กุ้งก้ามกรามจ้ะเลี้ยงในคลองไส้ไก่นะคะ สี่พัน ชีวิตจ้า บ่อคลองไส้ไก่ของคุณพี่นะคะ เป็นบ่อที่กักเก็บน้ำอยู่จ้ะโดยไม่จำเป็นต้องใช้ผ้ายางดำนะคะ รองพื้นนะคะ ก็สามารถเลี้ยงปลาเลี้ยงกุ้งได้จ้าปล่อยลูกพันธุ์กุ้งก้ามกรามถังที่หนึ่งกันจ้า กุ้งก้ามกรามไซส์ใหญ่ตัวสวยๆแข็งแรงทุกตัวจ้ะ ทางฟาร์มเรานะคะ เดินทางไปส่งให้เองถึงที่เป็นแนะนำการเลี้ยงให้ทุกขั้นตอนที่หน้าบ่อเลยจ้า แนะนำการเลี้ยงทุกขั้นตอนนะคะ รับประกันลูกปลาลูกกุ้งแข็งแรงตลอดระยะเวลาการเดินทางมาส่งให้จ้า ปล่อยลูกพันธุ์กุ้งก้ามกรามถังที่สองถังที่สามถังที่สี่กันจ้า ของไส้ไก่ของคุณพี่นะคะ ก็จะเป็นรูปตัว ยู นะคะ โค้งเป็นตัว ยู นะคะ โดยขนาดบ่อของคุณน้านะคะ ความกว้างอยู่ที่ประมาณ สาม เมตรนะคะ ความยาวอยู่ที่ประมาณ สี่ร้อย เมตรจ้า เป็นทรงตัว ยู ล้อมรอบสวนไว้จ้า กุ้งก้ามกรามนะคะ เลี้ยงง่ายนะคะ สามารถเลี้ยงในคลองไส้ไก่ได้จ้ะ หรือว่าจะเป็นบ่อดินนะคะ บ่อปลารวมจากพวกปลานิลในตะเพียนทับทิมยี่สุกนวลจันทร์ ปลาสลิดก็สามารถเลี้ยงรวมกันได้จ้า มาดูไซส์กุ้งตัวใหญ่ไซส์สวยๆจ้า แข็งแรงมากจ้ะ สำหรับท่านใดนะคะ สนใจลูกพันธุ์ปลาลูกพันธุ์กุ้งนะคะ ทางฟาร์มเราจะมีลูกพันธุ์ปลาน้ำจืดทุกชนิดลูกกุ้งก้ามกรามพ่อแม่พันธุ์กุ้งฝอยนะคะสำหรับต้นเดือนหน้าก็จะมีลูกพันธุ์กบกระโดดนะคะ กบกระโดดทางฟาร์มเราก็จะมีเดือนต้นเดือนหน้าจ้า มาปล่อยลูกพันธุ์กุ้งก้ามกรามถังที่สี่กันจ้า ดูความแข็งแรงของกุ้งจ้า ทุกตัวจ้าเลี้ยงง่ายๆตัวไวๆนะคะสำหรับท่านใดนะคะ อยากได้อาหารปลาอาหารกุ้งโปรตีนสูงจากทางฟาร์มเรานะคะ ก็มีพร้อมแบ่งให้เกษตรกรนะคะ เป็นอาหารปลาอาหารกุ้งโปรตีนสูงนะคะจะทำส่งผลให้ปลากุ้งนะคะ เลี้ยงง่ายแล้วก็โตไวค่ะ ที่สำคัญแข็งแรงด้วยจ้าคุณพี่นะคะ ก็สั่งลูกพันธุ์ปลาตะเพียนนะคะ เป็นปลาตระกูลกินพืชจ้ะมาเลี้ยงรวมกับกุ้งก้ามกรามนะคะปลาตะเพียนนะคะ สามารถเลี้ยงรวมกับกุ้งก้ามกรามได้จ้า แล้วก็สั่งนะคะ ลูกพันธุ์ปลาช่อนนะคะ ปลาช่อนนี้คุณพี่จะไปลงบ่อใหญ่นะคะ ลงแยกอีกหนึ่งบ่อนะคะ ช่อนนะคะไม่สามารถเลี้ยงรวมกับกุ้งก้ามกรามได้นะคะ เพราะว่าเป็นปลากินเนื้อจ้ะเขาสามารถกัดกินเนื้อกุ้งก้ามกรามได้จ้า นี่ก็จะเป็นปลาทับทิมนะคะ ทางฟาร์มเรานะคะ ก็แถมลูกพันธุ์ปลาทับทิมสีสันสวยงามนะคะ เอาไว้ว่ายน้ำเล่นในบ่อจ้า แล้วก็สั่งพ่อแม่พันธุ์กุ้งฝอยไข่เต็มท้องพร้อมขยายพันธุ์มาด้วยนะคะพ่อแม่พันธุ์กุ้งฝอยจากขยายพันธุ์เร็วมากจ้า สามารถเลี้ยงรวมกับกุ้งก้ามกรามได้นะคะ กินอาหารตัวเดียวกับกุ้งก้ามกรามเลยจ้า อันนี้ก็จะเป็นบ่อใหญ่อีกหนึ่งบ่อของคุณพี่นะคะ ก็จะมาปล่อยลูกพันธุ์ปลาช่อนฮอร์โมนลงไปเลี้ยงจ้า นี่จ้ะ ปลาช่อนฮอร์โมนแข็งแรงมากเลยจ้ะ อายุในการเลี้ยงอยู่ที่ประมาณ ห้า เดือนถึง หก เดือนขึ้นไปนะคะ เริ่มสามารถจับกินจับขายได้จ้ะช่อนฮอร์โมนจ้า นี่จ้าเราก็จะมาปล่อยลูกพันธุ์ปลาทับทิมนะคะ ลงบ่อของไส้ไก่นะคะเลี้ยงกับกุ้งก้ามกรามจ้านี่จ้าปล่อยลูกพันธุ์ปลาทับทิมลงไปเลยจ้าสีสวยๆจ้ะหรือจะเป็นพ่อแม่พันธุ์กุ้งฝอยนะคะพ่อแม่พันธุ์กุ้งฝอยก็จะเลี้ยงรวมกับปลากินพืช หรือว่าจะเป็นกุ้งก้ามกรามได้นะคะ สามารถกินอาหารตัวเดียวกับกุ้งก้ามกรามได้เลยจ้าไข่เต็มท้องพร้อมขยายพันธุ์จ้า มาปล่อยพ่อแม่พันธุ์กุ้งฝอยลงไปในบ่อกุ้งก้ามกรามกันจ้าปลาที่แนะนำให้เลี้ยงลงกับกุ้งก้ามกรามนะคะ ก็คือลูกพันธุ์ปลาตะเพียนจ้ะเขาเป็นปลาที่ชอบกินตะไคร่น้ำนะคะ จะทำให้น้ำใสอยู่ตลอดเวลาจะเป็นปลาฟอกน้ำค่ะ โดยสวนของคุณพี่นะคะ ก็ปลูกพืชผักสวนครัวนะคะ ไว้หลากหลายชนิดเลยค่ะ จะมีต้นผักหอมผักชีนะคะมะเขือ แล้วก็ผลไม้จ้ะฝรั่งจ้ะดอกดอกทานตะวันนะคะ แล้วก็จะมีสลัดนะคะ ต้นกล้วยจ้ะมีพืชพันธุ์หลากหลายชนิดนะคะ ไว้ปลูกไว้กินนะคะ เหลือกินก็แบ่งขายให้พี่น้องในหมู่บ้านได้จ้า โดยคุณพี่นะคะก็สั่งอาหารกุ้งโปรตีนสูงมาด้วยนะคะสี่กระสอบค่ะ